สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ foodtour.tv ค่ะในวันนี้กับเมนูขนมนะคะวันนี้ที่เราจะทำเป็นข้าวต้มมัดนั่นเองนะคะคุณผู้ชมที่ชอบทานนะคะก็ไปดูส่วนผสมก่อนได้เลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนผสมของข้าวต้มมัดนะคะจะต้องมีตอกด้วยนะคะตอกอันนี้นะคะมาจากไม้ไผ่นั่นเองนะคะเขาก็จะเหลามาจนบางแบบนี้พอที่จะมัดข้าวต้มมัดได้นะคะและจะต้องแช่น้ำ1คืนเพื่อให้นิ่มด้วยนะคะตามมาด้วยกล้วยน้ำว้าสุกค่ะ ข้าวเหนียวเคี่ยวงูใหม่นะคะอันนี้แช่น้ำไว้แล้ว5ชั่วโมงนะคะ ตามมาด้วยถั่วดำนะคะแช่น้ำไว้1คืนค่ะและใบตองนะคะ2ขนาดนะคะใบเล็กนะคะอยู่ที่4นิ้วนะคะคูณ8นิ้วและใบใหญ่นะคะอยู่ที่ขนาด8นิ้วคูณ10นิ้วค่ะ อันนี้ก่อนที่จะนำมาใช้นะคะคุณผู้ชมจะต้องนำไปลนไฟเพื่อให้ใบตองเริ่มนิ่มนะคะตามมาด้วยเกลือป่นค่ะน้ำตาลทรายและกะทิค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะเราจะเริ่มจากการนำส่วนผสมมาผัดในกระทะทองเหลืองแบบนี้ค่ะ ใส่กะทินะคะลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ และเกลือป่นค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็เติมถั่วดำนะคะลงไปสำหรับถั่วดำนะคะอย่าลืมว่าจะต้องแช่น้ำไว้1คืนด้วยนะคะไม่งั้นเวลาที่เรานำมาทำข้าวต้มมัดเนี่ยไม่ว่าจะนึ่งยังไงถั่วก็จะไม่มีทางสุกเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องแช่น้ำ1คืนก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็เติมในส่วนของข้าวเหนียวนะคะวันนี้เราใช้เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูใหม่นะคะเพราะว่าค่อนข้างนุ่มและสุกได้ง่ายนะคะแต่ก็ต้องแช่น้ำไว้เช่นเดียวกันนะคะก่อนที่จะนำมาใช้ซึ่งเราแช่น้ำไว้ประมาณ5ชั่วโมงนะคะ จากนี้นะคะก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะจนน้ำกะทิเริ่มแห้งนะคะจากนั้นพักไว้ให้เย็นแล้วค่อยตำใบห่อค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ผัดจนข้าวเริ่มแห้งดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราปิดแก๊สนะคะแล้วพักข้าวไว้ให้เย็นนะคะก่อนที่จะนำมาห่อกับกล้วยและใบตองค่ะ หลังจากที่เราพักนะคะตัวของข้าวนะคะให้พออุ่นๆแล้วนะคะเราก็เตรียมนะคะสำหรับกล้วยเลย วันนี้นะคะเราจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกนะคะ ถ้าคุณผู้ชมได้กล้วยน้ำว้าที่สุกมากนะคะก็ให้ลดอัตราส่วนของน้ำตาลลงนะคะเพราะว่ากล้วยยิ่งสุกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความหวานมากเท่านั้นนะคะ ปอกกล้วยออกแล้วนะคะ ทีนี้ก็ ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็ผ่าอีกครึ่งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะก็ นำใบตองนะคะ ใบใหญ่และใบเล็กซ้อนกันนะคะ ให้ด้านสีเขียวอ่อนชนกันนั่นเองค่ะ หรือว่าด้านนวลตองนะคะ ให้ชนกัน เสร็จแล้วก็ตักข้าวนะคะ ใส่ลงตรงกลางแบบนี้ สำหรับข้าวนะคะ อันนี้เรานำไปผัดมาแล้วก็จะสุกครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ในการนึ่งก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่นำข้าวมาผัดแบบนี้จะต้องนึ่งนานถึง1ชั่วโมงทีเดียวค่ะ เสร็จแล้วก็วางกล้วยลงไปนะคะ และก็เติมข้าว ปิดหน้ากล้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็จะต้องห่อนะคะ ม้วนนะคะ เข้าหากันแบบนี้ เสร็จแล้วก็เก็บด้านล่างขึ้นมาก่อนนะคะ แล้ววิธีที่จะเก็บมุมให้สวยนะคะ ก็จีบนะคะ ใช้นิ้วชี้นะคะ จีบด้านหลังแบบนี้ และก็ม้วนเข้ามาค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวสลับด้านขึ้นมาอีก จีบนะคะ และก็เก็บมุมเข้ามาแบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะได้1ชิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยววางไว้ก่อน และสำหรับตอกนะคะ อันนี้คุณผู้ชมก็จะต้องแช่น้ำไว้1คืนนะคะ เพื่อให้ตอกนิ่มไม่งั้นจะไม่สามารถนำมามัดได้เลยนะคะ ถ้าเกิดนำมามัดเนี่ยมันจะหักนะคะ อันนี้เนี่ยค่อนข้างหาซื้อยากนะคะ ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพแบบนี้นะคะ อันนี้เล็กได้มาจากตลาดบางกะปินะคะ คุณผู้ชมก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ เราจะต้องทำทั้งหมด2ชิ้นนะคะสำหรับข้าวต้มมัด1คู่นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ตักข้าวใส่ค่ะ แล้วก็วางกล้วยลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ม้วนเข้าหากันนะคะสองข้าง เสร็จแล้วก็ จับตอกขึ้นมานะคะ และใช้มือนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะทั้งสองด้านและใช้มือหมุนนะคะ ให้ตอกเขาหมุนรวมกันแบบนี้ แล้วก็เก็บนะคะมาไว้ด้านหลังตรงกลางนะคะ ระหว่างข้าวต้มมัด เสียบเข้าไปค่ะ อันนี้เราก็จะเก็บริมตอกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะต้องมัดด้วยอีกชั้นหนึ่งนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็อยู่ด้านล่างนะคะ หมุนและเก็บริมตอกเหมือนเดิมค่ะ แค่นี้ค่ะเราก็ได้ข้าวต้มมัด1คู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็นำลงนึ่งนะคะ ในรังนึ่ง 30 นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะเลก็ตั้งน้ำเดือดไปแล้วนะคะ จากนี้เราก็เตรียมนำข้าวต้มมัดของเราลงนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวนำลงนึ่งในน้ำเดือดจัดแบบนี้นะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ จากนั้นอีก 30 นาทีพบกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วนะคะ ที่เรานึ่งไว้ 30 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหยิบออกมานะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะคะ ว่าข้าวต้มมัดที่นึ่งเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะข้าวต้มมัดของเรานะคะ ก็เย็นดีแล้ว เดี๋ยวเนยจะแกะให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะคะ แหมจะบอกว่าเย็นก็ไม่ถูกสักทีเดียวนะคะ ยังอุ่นๆอยู่เลยค่ะ สำหรับข้าวต้มมัดนะคะ สามารถรับประทานแทนข้าวได้เลยนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยค่อนข้างอยู่ท้องเลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้าวต้มมัดค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนกับโคเสนอกิน